อย่าลืมอธิษฐานคำนี้เวลาทำบุญหลายคนพลาดหลายคนพลาดไปคำอธิษฐานที่ดีที่สุดสำคัญมากที่สุดประเสริฐสูงสุดเวลาทำบุญอธิษฐานบุญต้องอธิษฐานแบบนี้จึงจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราจะส่งผลดีมากที่สุดเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแน่นอนเวลาใส่บาตรทำบุญทำความดีต่างๆให้อธิษฐานตามนี้จะส่งผลดีมากที่สุดกับตัวเรามีดังนี้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลได้ทำบุญครั้งนี้ขอบุญจากเอ่ยบุญที่เราทำได้แก่ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานธรรมทานหรือวิหารทานหรือการทำความดีต่างๆทุกอย่างในครั้งนี้ของข้าพเจ้านะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ทรงตรัสรู้ในภัทรกัปนี้โปรดทรงเสด็จมาเป็นประธานข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลนี้ให้เทพเทวดาทั้งหลายทุกภพภูมิท่านที่ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลตัวข้าพเจ้าที่ทำให้ข้าพเจ้าพบความสุขประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสิ่งที่ดีงามในชีวิตเจริญก้าวหน้าเพิ่มขึ้นหลุดพ้นจากเรื่องที่ทำให้ทุกข์บรรเทาเบาบางปัญหาเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจลดลงจางลงไปได้จึงขอให้ท่านเทพเทวดาทั้งหลายที่ช่วยข้าพเจ้าจงได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเถิดและบุญนี้ขอโปรดส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าได้รับบุญกุศลของข้าพเจ้าด้วยเพื่อขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้อภัยต่อกันด้วยเถิดโปรดหยุดปัญหาเรื่องเดือดร้อนทุกข์ทรมานใดๆที่ข้าพเจ้าเผชิญอยู่นี้จงมลายหายไปหมดสิ้นจบสิ้นไปเทินโดยเลิกแล้วต่อกันตัดเวรกรรมจากกันไปตัดขาดจากข้าพเจ้าไปนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดขออัญเชิญท่านท้าวพญายมราชโปรดมาเป็นสักขีพยานในการทำบุญกุศลความดีของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิดเพื่อชีวิตของข้าพเจ้าขอมีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลประกอบคุณงามความดีแล้วชีวิตพบความสุขมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งยิ่งขึ้นสำเร็จได้สมหวังสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดและขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งหมดทุกครั้งของข้าพเจ้าจงรวมเป็นพลวะปัจจัยมีกำลังแรงกล้าส่งผลให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดแม้หากยังไม่ถึงเพียงใด ก็ขอให้คำว่าไม่มี ไม่รู้ในสิ่งที่ดี จงอย่าได้ปรากฏเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเลย ไม่ว่าข้าพเจ้าจะประสงค์สิ่งใดที่ดี ข้าพเจ้าจะต้องได้มีสิ่งนั้นทุกประการ สำคัญที่สุดขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดอยู่ในภพภูมิ ประเทศที่มีพระพุทธศาสนาประดิษฐานอย่างมั่นคง และข้าพเจ้าได้ศึกษาพระธรรม ได้รู้ลึกซึ้งอย่างเข้าใจ แจ่มแจ้ง ชัดเจน ได้ปฏิบัติธรรม จึงมีจิตใจที่ผ่องใส เบิกบาน พบความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้ในทุกขณะจิตทุกวันเวลาตลอดไปจนเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันหรืออนาคตการอันใกล้อันควรนี้ด้วยเถิด กราบ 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 สาธุ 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 อธิบายความหมายของคำดังนี้ หนึ่ง คำว่าขอเข้าถึงพระนิพพานด้วยเถิด ในการอธิษฐานเมื่อทำบุญทุกครั้ง เป็นคำที่สำคัญมากที่สุด จำเป็นที่ขาดไม่ได้ในทุกครั้ง นี่คือการอธิษฐานที่ดีเลิศประเสริฐสูงมากที่สุด เพราะความจริงของชีวิตอันประเสริฐสูงสุดของคนเราทุกคนควรหลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิด วนเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้อีก ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพาน เป็นคำที่เราควรมีความปรารถนาควรอธิษฐาน โดยอานิสงส์ผลบุญเป็นเหตุปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสศึกษาพระธรรม ปฏิบัติธรรม จนเข้าสู่พระนิพพาน ถือว่าเป็นหนทางอันประเสริฐ บุญสูงมากที่สุดของชีวิตคนเราเลยทีเดียว ฉะนั้นอย่าลืมอธิษฐานคำนี้ ซึ่งสำคัญกับเรามากที่สุด สอง คำว่าอธิษฐาน โดยคำว่าอธิษฐานไม่ได้แปลว่าขอ แต่คำว่าอธิษฐาน แปลว่าความตั้งใจปรารถนา ตั้งใจมั่น ตั้งใจแน่วแน่ ในการเจริญกุศล สิ่งดีงาม ทุกประการ โดยอธิษฐานมีความหมายถึง ให้ชีวิตจิตใจมีเป้าหมายก้าวไปสู่ความเจริญ สำเร็จที่ดี บรรลุผลได้ เนื่องจากอธิษฐานบารมี คือเป็นหนึ่งในบารมีสิบประการที่สำคัญยิ่งในการทำความดี และการอธิษฐานเป็นบารมีที่สามารถทำให้ปุถุชนพัฒนาตนจนกลายเป็นพระพุทธเจ้าได้ ซึ่งแม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ยังทรงอธิษฐาน ท่านทรงปรารถนาที่จะได้ ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าแห่งศาสนานี้ด้วยการอธิษฐานเช่นกันนั่นเอง สาม คำว่านะโมพุทธายะ คือพระนามย่อของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ทั้งห้าพระองค์ ซึ่งชื่ออักษรย่อแต่ละคำทั้งห้าคำนี้ก็คือชื่อย่อตัวแทนของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ห้าพระองค์ ฉะนั้นทุกครั้งเมื่อเรากล่าวคำว่านะโมพุทธายะก็คือคำบูชาขอนอบน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ถือว่าเป็นคำมงคลที่สูงมากที่สุดแก่เราผู้ที่กล่าวด้วยคำมงคลนี้นั่นเอง สี่ คำว่าอุทิศบุญ การอุทิศบุญก็คือการเชื่อมบุญที่ได้ทำไปแล้วส่งไปให้ถึงท่านทั้งหลายผู้ที่เราต้องการจะส่งบุญให้ ซึ่งวิธีการอุทิศบุญก็คือทำได้โดยการตั้งจิตทำจิตใจให้สงบแล้วก็ภาวนาอธิษฐานจิตใจส่งแผ่ผลบุญที่เราได้ทำส่งไปเขาเหล่านั้นได้ เช่นได้แก่อุทิศบุญให้เทพเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้น ห้า คำว่าบุญที่เราทุกคนควรทำเป็นประจำ ได้แก่การฟังธรรม อ่านหนังสือธรรมะ การทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทำบุญใส่บาตร ถวายสังฆทาน ธรรมทาน วิหารทาน และแม้แต่การกระทำความดีเล็กๆน้อยๆต่างๆทุกอย่าง เราก็สามารถทำได้ในแต่ละวันทุกวัน หก ธรรมทาน ได้แก่การให้คำแนะนำสั่งสอนสิ่งที่ดีมีประโยชน์ อธิบายให้รู้เข้าใจเรื่องบุญบาปละสิ่งที่เป็นอกุศล นำพาชีวิตให้อยู่ในกุศล สะอาดบริสุทธิ์พ้นจากกิเลสสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ทำให้ชีวิตดีมีความสุขดังคำที่ว่าให้ธรรมะเป็นทาน ชนะเหนือการให้ทั้งปวง ได้บุญสูงมาก เพราะทำให้ผู้รับมีปัญญารู้เท่าทันกิเลส นำความรู้ไปใช้ได้ไม่รู้จักจบสิ้นทั้งชาตินี้และชาติต่อไป โดยธรรมทาน เช่น แจกหนังสือธรรมะ ถวายหนังสือสวดมนต์ เผยแพร่ ส่งต่อ แชร์สื่อธรรมะ เป็นต้น เจ็ด วิหารทาน วิหารทาน คือการทำบุญถวายไว้เป็นสมบัติแก่พระศาสนา ได้แก่ สร้างศาสนสถาน เครื่องอยู่อาศัยของพระสงฆ์ สร้างพระอุโบสถ โบสถ์ เจดีย์ กุฏิ ศาลา วิหาร หอฉัน หอระฆัง สร้างห้องน้ำ เป็นต้น ซึ่งการถวายวิหารทานนี้ ถือว่าอานิสงส์ยิ่งใหญ่มาก โดยทรงตรัสไว้ว่า ถวายสังฆทาน หนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังมีอานิสงส์มากไม่เท่า ถวายวิหารทานเพียงแค่ครั้งเดียว แปด เมื่อเราทราบสิ่งดีๆทั้งหมดนี้แล้ว โปรดส่งต่อแชร์ต่อไปให้กับคนอื่นๆมากมายให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นธรรมทาน ถือว่าเราได้มีโอกาสทำบุญจากธรรมทานนี้อีกด้วย ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสสอนไว้ว่าการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง เพื่อลดวิบากกรรมให้ลดลง อโหสิกรรมก่อน แล้วแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลเป็นหลักใหญ่สำคัญเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้ทำตามนี้แล้วชีวิตจะพ้นวิบากกรรม เจริญรุ่งเรืองขึ้น ร่ำรวยยิ่งขึ้น จนถึงชีวิตรักเป็นสุขมากขึ้น อนุโมทนาบุญ สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ